ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีธนู ราศีแห่งคุณงามความดีและมองการไกล ความคิดใหม่ๆ เป็นทูตนำความคิดเพื่อคนอื่น ชอบเดินทาง ชอบกีฬา ชอบใช้สมองในด้านปรัชญาและหลักการต่างๆ เหมาะที่จะเป็นนักปราชญ์ ศาสตราจารย์ ที่ปรึกษา นักบวช ผู้พิพากษา แพทย์ นักแม่นปืน และนักโหราศาสตร์ ผมเองก็ราศีธนูนะครับ ทางด้านอุปนิสัยใจคอของชาวราศีธนูโดยทั่วไป พูดได้เลยว่าเป็นผู้ที่ถือดี เอาแต่ใจตนเองเป็นที่ตั้ง บางทีเรียกได้ว่าหัวดื้อ มองดูคนอื่นแล้ว คิดว่าทำอะไรไม่ได้เทียบเท่าตนเอง จิตใจดี รักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ เหตุผลจะต้องชัดเจนจึงจะเชื่อถือได้ หากไร้เหตุผลแล้ว ชาวราศีธนูจะไม่เอาด้วยเด็ดขาด เพราะว่าตะขิดตะขวงใจจริงๆ มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนใจบุญสุนทาน แต่เสียที่เป็นคนใจร้อน ทำอะไรชอบความรวดเร็ว ทันอกทันใจ ไม่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่กับที่ จะต้องอยู่แบบที่ว่าอยู่ไม่สุข ทำอะไรต่อมีอะไรอยู่เสมอ ชาวราศีธนูเป็นคนมีสติปัญญาดี ฉลาด มองคนได้ชัดเจน รู้ดีว่าจิตใจเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ เอารัดเอาเปรียบหรือเปล่านั่นนะครับ แม้ตนเองจะรู้ก็มักจะเก็บเงียบเอาไว้ โดยไม่ปริปากออกมา นอกจากเหลืออดเหลือทนจริงๆ จึงจะแตกหักกันไปข้างหนึ่ง มักเป็นคนที่ว่าอะไรก็ว่าตามกัน ไม่ค่อยขัดใจใคร พูดจาเรียบร้อย จึงมีนิสัยค่อนข้างเกรงอกเกรงใจผู้อื่น รูปลักษณ์ของชาวราศีธนูนั้น สมควรจะต้องเป็นคนเนื้อขาวเหลืองจึงจะถูกโฉลก รูปร่างไม่ใหญ่โต แต่สันทัด การเดินเหินเป็นไปด้วยความราบเรียบ ระมัดระวัง สุภาพ ชาวราศีธนูเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ในตัวเองแบบประหลาด จึงเป็นที่ชื่นชอบแก่บุคคลทั่วไปที่พบเห็น การวางตัวนั้นเรียกได้ว่าวางตัวเลยทีเดียว น่าสนใจ มีกิริยาอาการเหล่านี้ที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชาวราศีธนูทั้งหลาย ด้านความรักและคู่ครอง ชาวราศีธนูนับว่าเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างประหลาด รูปร่างท่าทางใบหน้าเป็นที่เชิญชวนสำหรับผู้ที่พบเห็นจริงๆ หล่อเหลาเอาการเลยนะครับสำหรับเพศชาย รูปร่างสวยงาม หน้าตาดี สำหรับเพศหญิงทั้งหลายแล้ว ไปที่ไหนก็มีแต่เพศตรงข้ามตามมอง และอยากรู้จักอยู่เสมอ ทำให้ชาวราศีนี้ฮึกเหิมในตัวของตนเองว่าเพศตรงข้ามเป็นผู้ที่ไม่รังเกียจตัวเอง จึงพยายามทำตนให้เป็นที่รักของเพศตรงข้าม สำหรับชาวราศีธนูเพศหญิงนั้นเล่า มีดีอยู่เช่นเดียวกับคู่ครองคนรักของชาวราศีธนูเพศหญิง นับว่าเป็นคู่ครองที่ดียิ่ง มีความเอาอกเอาใจ เข้าใจกันดี สามารถครองรักครองชีวิตคู่กันไปได้อย่างราบรื่น ชาวราศีธนูเพศหญิง เป็นผู้ที่มอบกายถวายชีวิตให้ผู้เป็นสามีอย่างถวายหัวจริงๆ เรียกได้ว่าจงรักภักดีมาก ทำหน้าที่แม่ศรีเรือนได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางทีในตอนหลังๆนั้น ฝ่ายชายอาจจะคิดสนุกสนานกับเพศตรงข้ามอื่นบ้างก็ได้ ก็ไม่สู้จะเป็นปัญหาอะไรนัก เพียงสร้างความยุ่งยากหัวใจให้เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น และแล้วก็ไม่มีอะไรเพราะตัวท่านนั้นเป็นคนดีอยู่แล้ว คู่ครองก็จะกลับมาเกรงอกเกรงใจท่านเหมือนเดิมนะครับ